อุ้ยร้อนจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นดูดิจากก้อนๆเห็นไหมจากก้อนๆอ่ะต้นก้อนแบบเป็นเม็ดเล็กๆกลายเป็นแบบเหลวๆเห็นไหมทุกคนเป็นเหลวๆโฟกัสจังจังสวัสดีค่ะอยู่กับช่องโฟกัสจังจังนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวฟองดูค่ะ อันนี้เป็นฟองช็อกโกแลตฟองดูทำเองที่บ้านนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ซื้อมาราคา100 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยจะเป็นแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ แกะยากนิดนึงนะทุกคน ทุกคนช็อกโกแลต แล้วก็พวกขนมอีก3อย่าง อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่ช็อกโกแลต อันนี้แผ่นความร้อนนะคะ ห้ามกินเด็ดขาดเลยนะทุกคน มันจะร้อนมากๆนะ เราต้องห้ามกินเด็ดขาดนะมาเติมน้ำเลยนะ ให้หนูเสียวอ่ะแม่เทเลยนะ โอ้ทุกคนมันพอง มันพองอ่ะทุกคน ว้าวช็อกโกแลต โอ้มันจะพองตัว แต่มันก็จะเริ่มพองตัวนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ต้อง ช็อกโกแลตใส่ออกไปอุ้ยเริ่มร้อนแล้วทุกคน เริ่มร้อนแล้วคน อือหือ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน อุ้ยอันนี้มาร์ชเมลโล่ หอมมาก หมดแล้วเนาะ ต่อไปก็สุดท้ายคือนี่ อันนี้ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคนช็อกโกแลตยัง เริ่มร้อนแล้วนะ อันนี้เป็นถั่วทุกคน มีวัตถุดิบทั้งหมด3อย่าง เป็นถั่ว นะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะช้อนส้อมกันเลยนะคะ อันนี้เด็กๆแต่ อย่าทำเองเลยนะคะ แต่น้องโฟกัสทำได้เนาะ ทุกคนช็อกโกแลตมันร้อนหรือยังเนี่ยทุกคน มันพองตัวเห็นไหม อู้มีควันขึ้นเฮ้ยทุกคนมันช็อกโกแลตมันเริ่มละลาย เริ่มร้อนแล้วนะเห็นไหม เริ่มเหลวแล้ว อุ้ยร้อนจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นดูดิจากก้อนๆเห็นไหมจากก้อนๆอ่ะต้นก้อนแบบเป็นเม็ดเล็กๆกลายเป็นแบบเหลวๆเห็นไหมอ่ะทุกคนเป็นเหลวๆแล้ว โอเคแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาเสียบกันเลยนะคะทุกคน เสียบมัชเมลโล่ก่อนนะ จิ๊บมันจะโอเคนี่ทุกคนแบบนี้นะจุ่มเลยอร่อยมากเหมือนฟอริโลเลยช็อกโกแลตอ่ะมันเมโลอร่อยมาก อร่อยทุกคนคุ้มมากเลยขอทุกคนชิมอันนี้บ้าง วิเสียบได้เลย นี่ทุกคนมันอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามา ช็อกโกแลตกรอบมากเม็ดถั่วมาเอาเม็ดถั่วลองใส่ไปเลยนะ เป็นก้อนๆแหละ ช็อกโกแลตเริ่มร้อนแล้วนะ อร่อยมากเราจะถ่ายแบบรวมๆนะ ใส่ไปเลยนะ ร้อนหนัก อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อย อันข้างในมันจะเป็นแบบถั่วๆแบบกัดให้หน่อย อร่อยมากค่ะ เลือกจิ้ม ฟองนวลคุ้มมาก ขนมด้วย คุ้มมาก มัชเมลโล่อร่อยมากค่ะทุกคนสรุปนะคะมัชเมลโล่แบบพวกนี้ฟองดูสรุปว่าคุ้มมากเดี๋ยวต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย โฟกัสจังจัง